สวัสดีครับ ผมนพ พงศธรนะครับ ปัจจุบันก็เป็น CEO แล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้งของบริษัท Refinn ครับ ซึ่งเป็นสตาร์ทอัพด้านการเงินนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยทำ YouTube นะครับที่ให้ความรู้เรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยบนช่องนพ พงศธรครับ จริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ ผมว่าไม่มีใครที่อยากจะตั้งบริษัทมาแล้วก็กะว่าตัวเองจะเจ๊งอยู่แล้ว ฉะนั้นสิ่งที่มันน่ากลัวกว่าความไม่รู้เนี่ยคือความที่มันรู้ไม่จริงนะครับ บางทีเราอาจจะบอกว่าเราเนี่ยพร้อมในการทำธุรกิจนะฮะ แต่ที่จริงแล้วองค์ประกอบองค์ความรู้ของการทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้มีแค่อย่างหนึ่งหรือ2อย่างนะครับ บางครั้งในหลายอย่างเนี่ยองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยมันต้องเอามาประกอบกัน อย่างเช่นเรื่อง mindset ของการเป็นผู้ประกอบการครับ ลองนึกดูว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยปัญหาที่คนทั่วไปคนธรรมดามองว่ามันเป็นปัญหาธรรมดา แต่คนที่จะเป็นผู้ประกอบการหรือคนที่จะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยเขาก็จะมีมุมมองในการมองปัญหาเหล่านี้แล้วมองเห็นว่าปัญหานี้มันสามารถเอาไปต่อยอดเอาไปเป็นต้นต่อทางธุรกิจได้ ซึ่งอย่างตรงนี้เองครับมันก็เป็นตัวอย่างของการมี mindset ในการเป็นผู้ประกอบการนะครับและอีกเรื่องนึงถึงแม้ว่าเราจะมี mindset ของการเป็นผู้ประกอบการหรือว่ามองปัญหาออกแล้วเนี่ยว่านี่คือโอกาสครับสิ่งที่มันยากถัดมาก็คือเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้มี step ครับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเวลาทำธุรกิจคือทุกอย่างทุกปัญหาเนี่ยมันมารุมเราทั้งหมดทีเดียวครับเราก็ต้องคิดเราก็ต้องเลือกตัดสินใจว่าจะทำอะไรก่อนทำอะไรหลังเพราะถ้าสมมุติเราเอาตัวเลขมาดูเนี่ยธุรกิจที่เกิดใหม่ในแต่ละปีมันเยอะนะครับแต่ธุรกิจที่เจ๊งไปในแต่ละปีมันก็เยอะเหมือนกันเหตุผลที่หลายๆธุรกิจเนี่ยไปไม่รอดในแต่ละปีเนี่ยเหตุผลหลักๆมันก็เป็นเพราะว่าองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้มีอย่างเพียงพอฮะก็คือสมมุติว่าผมเนี่ยเก่งมากเลยเรื่อง finance เก่งมากเลยเรื่องการเงินแต่ผมไม่เก่งเรื่อง marketing สิ่งที่เกิดขึ้นคือบริษัทผมก็จะมีการเงินดีมีเรื่องของการบริหารดีนะครับแต่ว่าทำการตลาดไม่ได้หรือบางครั้งเราก็จะเห็นบางบริษัทที่ทำการตลาดมาอย่างดีครับแต่สุดท้ายเรื่องของ operation เรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของคนไม่ดีสุดท้ายบริษัทเหล่านี้ก็ไม่สามารถไปรอดได้เหมือนกัน ซึ่งในความเป็นจริงนะครับเรื่องของทักษะเรื่องของ skill พวกนี้เรื่องของมุมมองต่างๆทั้งเรื่องการตลาดการเงินการบริหารนะฮะเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ทุกๆคนเนี่ยไม่สามารถที่จะลอกกันได้ฉะนั้นสิ่งที่มันจำเป็นที่สุดก็คือเราจำเป็นต้องมีองค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยให้มันพร้อมครับก่อนที่จะไปเริ่มทำธุรกิจจริงซึ่งตัวผมเองนะครับพอได้ยินว่ามีการทดสอบ ESB Cert ซึ่งเป็นการประเมินมาตรฐานการเป็นผู้ประกอบการซึ่งเป็นมาตรฐานระดับโลกเนี่ยพอสอบ ESB Cert กลับมาแล้วมันได้ Certificate เนี่ยครับสิ่งที่เราพบคือโอเคเราได้เห็นคะแนนของเราว่ามันมีเรื่องไหนที่เราทำได้เด่นมีเรื่องไหนที่เรายังขาดไปนะฮะถึงแม้ว่าจะผ่านเกณฑ์แต่ว่าเรายังทำไม่เต็มเนี่ยส่วนตัวผมเองผมก็รู้สึกว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่เราต้องไปเสริมแต่เชื่อไหมครับว่าการที่สุดท้ายเนี่ยเราได้ตัว ESB Cert มาเนี่ยมันทำให้เรามีความมั่นใจในเรื่องของความเป็นผู้ประกอบการของเรามากขึ้นเราสามารถที่จะไปคุยกับหลายๆคนได้ว่า ตอนนี้เราผ่านการทดสอบเรื่องของ mindset การทำธุรกิจนะและที่สำคัญที่สุดก็คือมันทำให้เรามั่นใจมากขึ้นครับเวลาไปดีลธุรกิจกับใครเวลาไปขอทุนที่ไหนนะครับเวลาไปคุยกับธนาคารหรือแม้กระทั่งนักลงทุนซึ่งปกติแล้วเนี่ยหลายคนก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราดีพอหรือยังที่จะไปคุยกับคนเหล่านั้นเราเก่งพอหรือยังที่จะไปดีลธุรกิจกับธุรกิจใหญ่ๆฉะนั้นมุมมองของผมเองนะครับการที่เรามี certificate ตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการยืนยันอย่างหนึ่งว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะก้าวสู่ความเป็นผู้ประกอบการแล้วและที่สำคัญที่สุดคือเราจะสามารถบอกตัวเองได้ว่าณวันนี้เราพร้อมที่จะเป็นผู้ประกอบการหรือยังผมก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเราก็น่าจะมาลองสอบดูสักครั้งหนึ่งให้มันรู้นะว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีองค์ความรู้อะไรบ้างที่เราทำได้ดีหรือว่าทำได้เก่งอยู่แล้วแล้วมันมีเรื่องอะไรมีมุมมองไหนที่เรายังขาดตกบกพร่องไปครับเพราะว่าสุดท้ายผมเชื่อว่าถ้าเราอยากจะทำธุรกิจขึ้นมาสักครั้งหนึ่งสิ่งที่ทุกคนอยากจะได้คือทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จฉะนั้นถ้าสมมุติว่าคุณจะเจ๊งถ้าสมมติผมจะเจ๊งผมขอเจ๊งในกระดาษก่อนผมขอพังในกระดาษก่อนให้รู้ว่าอะไรที่ผมยังขาดไปผมจะได้ไปเติมเรื่องเหล่านี้ก่อนที่จะไปเริ่มทำธุรกิจจริงครับ